ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ทำนายรายวันกับหมอเบิ้ลนะครับเป็นการพยากรณ์โดยพอสอเกิดของท่านนะครับหากเกิดเลขท้ายด้วยเลขอะไรก็ไปชมเลขนั้นเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดเลิฟกดซับสไคร้นะครับเพื่อเป็นกําลังใจให้กับดูดว่งโฮล่ l a ปานยิ้มไว้ด้วยนะครับอย่าลืมว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรโดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังและมีความสุขไปกับทำนายรายวันครับ วันนี้คุณหนึ่งจะมีปัญหากับคนรักที่จะทําให้คุณนั้นไม่ค่อยสบายอกสบายใจสักเท่าไหร่หรือมีเรื่องให้ต้องบ่นหรือว่าพ่อะแงแ่แม่งอ่อน,นเกิดขึ้นนะครับหากโสดความเหงาจะเข้าเล่นงานได้ครับรวมไปถึงการงานธุรกิจงานที่คุณหนึ่งรับผิดชอบก็จะมีปัญหาเช่นเดียวกันไม่ราบรื่นมีอุปสรรคให้ต้องแก้ไขทําให้หง,งุดหงิดรวมถึงมีโอกาสจะเสียทรัพย์ของแตกหักเสียหายหรือโชคไม่ดีเกิดขึ้นในวันนี้ทําให้คุณหนึ่งนั้นเบื่อหน่ายทอ้อและทําให้รู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไร่ในวันนี้นะครับ,ครบ,ครบคแค ส้มชมพูใส่เครื่องประดับสีแดงส้มชมพูใส่น้ำหอมที่สบายอกสบายใจใส่แหวนนิ้วชี้หรือนิ้วกลางนำเกลือว,วางบนโต๊ะทำงานตัดปลายผมหรือเล็บมือเล็บเท้าทิ้งออกนอกรับบ้านจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้การงานธุรกิจงานที่คุณสองรับผิดชอบจะราบลืน่นหากมีปัญหาก็จะผ่านไปได้และคนรักก็จะเข้ามาช่วยให้สบายอกสบายใจมากขึ้นหรือไม่ได้สร้างปัญหาอะไรรวมถึงมีโอกาสที่จะได้โชคลาบของขวาญของฝากรับปากรับลอยของที่อยากได้ก็จะได้ในวันนี้หรือเรื่องราวโชคดีเกิดขึ้นในวันนี้ได้เช่นกันถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งวันสบายๆของคุณสเลยละครับ วันนี้คุณสามจะมีปัญหากับคนรักบริวารลูกหลานลูกน้องคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าเข้ามาทําให้เหนื่อยใจเบื่อหน่ายท้อใจหงุดหงิดและการงานธุรกิจการค้างานต่างๆที่คุณสามรับผิดชอบจะไม่ราบรื่นมีอุปสรรคเข้ามาให้ต้องแก้ไขรวมถึงคนรักก็จะนําปัญหาสร้างปัญหามาให้พอแง่แม่ง,งอนหรือมีปากเสียงกันได้หากโสดความเหงาก็จะเข้ามาในใจคุณขอให้ดูแลจิตใจดีๆนะครับคุณสามเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีเหลืองหรือดําใส่เครื่องประดับสีเหลืองหรือดําใส่น้ําหอมที่มั่นใจใส่ นิ้วชี้นิ้วกลางนำเกลือวางบนโต๊ะทำงานช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณ4นะครับจะเจอกับบริวารคนรักลูกหลานลูกน้องหุ้นส่วนคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าเข้ามาทําให้กําลังใจมาให้สบายใจนะฮะร,รวมไปถึงการงานธุรกิจที่คุณสี่รับผิดช,ชอบก็จะราบรื่นหากมีปัญหาก็จะแก้ไขผ่านไปได้ได้วยดีรวมถึงความรักนะฮะก็จะเข้ามาทําให้สบายอกสบายใจไม่ได้สร้างปัญหาอะไรคนโสดถือว่าสบายใจดีถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสําหรับคุณ4เลยละครับ วันนี้คุณห้าจะวุ่นวายกับคนรอบข้างคนรอบกายโดยเฉพาะกับลูกน้องลูกหลานคนรักคนสวยคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าเข้ามาทําให้คุณห้านั้นเบื่อหน่ายท้อใจงดหงินบางท่านอาจจะโกรธหรือโมอโหเอาได้เลยนะครับขอให้ดูแลจิตใจดีๆอารมณ์ไม่นิ่งสักเท่าไหร่เคล็ดลับครับคุณห้าใส่เสื้อสีขาวเครื่องประดับสีเงินเงิน,งนทองทองใส่น้ําหอมที่มั่นอกมั่นใจใส่แหวนนิ้วชี้ช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณหกจะวุ่นวายเล็กๆน้อยๆกับคนรอบข้างคนรอบกายโดยเฉพาะกับคนรักลูกหลานลูกน้องหุ้นส่วนคนที่มีอายุน,น้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าแต่ก็มีเสียงหัวเราะมีเรื่องพูดคุยสนุกสนานและบางท่านอาจจะมีอาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยถือว่าวันนี้เป็นวันที่สบายใจดีสำหรับคุณหเลยละครับ วันนี้ผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่าเข้ามาทําให้คุณเจ็บหงุดหงิดเบื่อหน่ายท้อแท้แล้วก็วุ่นวายมากๆกับคนรอบข้างคนรอบกายทําให้เหนื่อยใจนะครับและบางท่านอาจจะมีเรื่องการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องขอให้ระมัดระวังดีๆด,ด้วยนะครับเคล็ดลับครับคุณเจ็บใส่เสื้อสีเหลืองหรือดําใส่เครื่องประดับสีเหลืองหรือดําใส่น้ําหอมที่มันอกมั่นใจใส่แหวนนิ้วก้อยจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้วุ่นวายเล็กๆน้อยๆนะครับกับคนรอบข้างคนรอบกายโดยเฉพาะกับผู้ใหญ่เจ้านายคนรักพ่อแม่คนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่าเข้ามาทําให้สบายอกสบายใจสนับสนุนมีเสียงหัวเราะหรืออาจจะมีอาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องในวันนี้ด้วยทําให้วันนี้เป็นวันที่สบายใจดีวันหนึ่งสําหรับคุณแปะเลยแหละครับ วันนี้คุณก้าวจะมีโอกาสเสียทรัพย์ของแตกหักเสียหายหรือเรื่องราวโชวไม่ดีเกิดขึ้นในวันนี้ขอให้ระมัดระวังดีๆนะครับรวมไปถึงผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่านะครับเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้ไม่สบายใจเหนื่อยใจท้อแท้งหงุดหงิดได้ขอให้ระมัดระวังดีๆนะครับเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีขาวเครื่องประดับสีเงิน,เง,นเงินทองทอง,ทองใส่น้ำหอมที่มันม่นอกมั่นใจใส่หว่านนิ้วนางนำเกลือวางบนโ,โต๊ะท,ทำงานตัดปลายผมหรือเล็บมือเล็บเท้าทิ้งออกนอกรัวบ้านช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณศูนจะมีโอกาสได้โชคลาภรับปากรับลอยของขวัญของฝากของกำนานหรือของที่อยากได้ก็อาจจะซื้อหรือว่าหาได้ในวันนี้รวมไปถึงมีเรื่องราวโชคดีเกิดขึ้นในวันนี้หรือผู้ใหญ่เจ้านายคนรักพ่อแม่คนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่าเข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือมีของขวัญของฝากมีขนมหรืออาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้มีเสียงหัวเราะมีเรื่องพูดคุยสบายใจดีหากปล่อยวางเรื่องที่คิดอยู่ในใจได้ก็จะทำให้วันนี้เป็นวันที่ดีมากวันหนึ่งของคุณศูนย์เลยล่ะครับ